ได้ยินลูกหวีดปุ๊บไปเหยียบเส้นนู้นนะพูดเลยฝั่งนู้นเลยนะผู้ชายผู้หญิงด้วยโอเคไหม ระวังไปวิ่งเร็วไปเลยเหยียบเส้นชูมือชูมือชูมือเร็วเร็วเร็วเออ หันหน้าให้เข้า อีกที ให้เข้า โอเคต่อปิ๊บนั่งให้ไวที่สุดต่อปิ๊บนั่งให้ไวที่ไหนนี่วันเลยนะเดินจับ นั่งลง อย่า ยืนขึ้น ยืน ต่อปิ๊บนั่งลงให้ไว ต่อปิ๊บยืนลง
อ่าไปวิ่งไปลูกวิ่งไป เออไม่เป็นไรวิ่งไปวิ่งไปออกกำลังกาย
เออกล้องตามได้ ตามมาเลยตาม มาเร็ว นั่งลงนั่งลงนั่งลงลงลงกันนั่งลงไปนั่งลงไป นั่งลงไปวงกลมเร็วเร็วเร็วเข้าไปตรงกลางไม่ได้เร็วเอาตรงนี้มาเองหันหน้าไปหากล้องหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่าเอาต่อไปสี่เหลี่ยมอยู่ไหนสี่เหลี่ยม อยู่โน่น เดี๋ยวไปอย่าเพิ่งนั่งก่อนได้ยินลูกปีบไปนั่งสี่เหลี่ยม ไม่ต้องนั่งที่เส้นนั่งข้างในเลยนะ นั่งข้างในเลยเดี๋ยวพร้อม สี่เหลี่ยมอยู่ไหนสี่เหลี่ยมเร็ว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 นั่งลงนั่งลงนั่งลงไปเอออย่างนั้นแหละนั่งลงไประวังชนกันนั่งลงไปหันหน้ามาชูมือหน่อย เอ๊ะเด็กๆเก่งมากไม่มีใครล้มเลยตรงนี้ตัวเอง จับไหล่ จับหัว จับเอวก่อนที่ตัดเด็กๆคุณครูมีลูกบอลอยู่ทั้งหมดกี่ตะกร้าไม่รู้ช่วยกันนับหน่อย ช่วยกันนับดังๆหนึ่ง สองสาม สี่ห้าตะกร้าเดี๋ยวเรามาดูว่าลูกบอลมีกี่สีบอกครูประสนว่านี่ลูกบอลอันนี้สีอะไร ชมพูอันนี้สีอะไร สีเขียวอันนี้สีอะไร สีฟ้าอันนี้สีอะไรครับ น่ายังไม่หมดอันนี้สีอะไร เดี๋ยวไปเทไว้ก่อนนั่งนิ่งๆนะ โอเค เอาละตอนนี้มีห้าตะกร้า เราจะช่วยกันเก็บนะที่สองสีอะไร ตะกร้านี้ใส่สีเขียวเท่านั้นไม่เอาสีอื่นมาใส่ ตะกร้าที่สามใส่สีอะไร เอาสีเหลืองมาใส่ตะกร้านี้ห้ามใส่ตะกร้า พร้อม เดี๋ยวชนตะกร้านะครับเก็บแล้วเก็บอีกเก็บแล้วเก็บอีกเก็บจนกว่าจะจะหมดนะ พร้อม ได้เลยได้เลยได้เลย เอาใส่ครับ เอาไปเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกแล้วไปเอามาอีก ให้ถูกตะกร้านะครับพร้อมยัง พร้อมแล้วระวัง เอาใส่ให้ตรงสีลูกเอาไปเอามาอีกไปเอามาอีกแล้วเออเอาผู้หญิงเชียร์หน่อยผู้หญิงเชียร์หน่อย โอ้ถูกต้องเลยเร็วเร็วเร็ว ใกล้หมดยังใกล้หมดยังเร็ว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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาคนไหนหมดแล้วมายืนบนเส้นนี้ลูกคนไหนหมดแล้วมายืนบนเส้นเลย เยี่ยมมากโหเนี่ยไม่มีสีอื่นหลงมาเลยเดี๋ยวรอบนี้เราจะวิ่งไกลหน่อยคุณครูจะไปเทสี่เหลี่ยมนู่นเลยนะ อ่าสี่เหลี่ยมนู่นเลยนะวันนี้วิ่งไกลนิดนึงโอเคไหม โอเคอ่าเดี๋ยวคุณครูจะไปเทให้รอแป๊บนึงนะ กันเร็วเร็วไปก็ได้เดี๋ยวจับลูกเร็ววิ่งกลับไป เร็วเร็วเร็ววิ่งกลับไปวิ่งกลับไปเร็ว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  เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปเอาไปเอาไปลูกเร็ว เอาวิ่งกลับไปใส่ก่อนลูกเดี๋ยวมาเอาใหม่ เออเดี๋ยวมาเอาใหม่เร็วไปเอาใหม่เร็ว เอาไปเอาไปใส่ก่อนลูกเดี๋ยวมาเอาใหม่เร็ว อ่างเปาเก็บเร็วเร็วเร็วผู้หญิงเร็วผู้หญิงเร็ว ผู้หญิงเร็วเอาเก็บอีกลูกเก็บอีกเร็ว เออเร็ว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 เอาไปใส่ลูก ไปเอามาอีกลูกไปเอามาอีกลูกยังไม่หมดเลยลูกไปเอามาอีกเร็ว ไปเอามาอีกเร็วยังไม่หมดเลยโน่นโน่นโน่นยังเหลืออีกลูก โอ้เยี่ยมมากเลยแต่น้องแปมได้เยอะมากเลยเร็วไปเอามาอีกลูก เอาผู้ชายตบมือเชียร์หน่อยเร็ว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 เออน้องนุ้ยสู้สู้ เออดีมากอังเปา เออ หมดหรือยังลูกยังไม่หมดไปเอามาอีกเร็วยังเหลือสีม่วง สีเหลืองสีเขียวลูกไปเอามาอีกเร็ว อ่าหมดแล้วเด็กๆมามายืนบนเส้นชูมือหน่อยลูกมายืนบนเส้นชูมือหน่อยเร็วอ่าชูมือหน่อยชูมือหน่อยเร็วเฮ้ เยี่ยมเลยครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับเก่งมากเลยเก็บได้ถูกสีมากเลยโอ้ยยังเหลือยังเหลือ เหลือน้ำทิพย์หรือน้ำผึ้งเนี่ย เอาน้ำทิพย์น้ำผึ้งไปช่วยกันหน่อย เออโอ้ยล่วงล่วงล่วง เอามาลูกเออเก่งมากเลยครับอ่าใส่ให้ถูกตะกร้านะ อ่าเพื่อนๆตบมือให้หน่อยครับตบมือให้เพื่อนหน่อยลูกเยี่ยมเลยครับ อ่าเก่งมากเอาผู้หญิงชูมือหน่อยเยี่ยมเลย